เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ ดวงดาวก่อนนะคะในเรื่องของดวงดาวนะคะตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ชาวตุลส้มมองว่าดาวใหญ่คือดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือน สุภะของคุณละ นะคะได้มาอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนที่ดีมากๆนะคะส้มต้องบอกแบบนี้เลยเป็นเรือนที่ดีงาม นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดที่จะเรียนต่อ นะคะหรือไปต่างประเทศไปเที่ยวหรือไปทำงานต่างประเทศหรือไปเรียนต่อต่างประเทศ อันนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเหล่านี้ที่ต้องการจะได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับต่างประเทศรวมถึงบางคนนะคะ อาจจะคิดที่จะเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณก็ได้คือกลับเข้ามาหาทางสงบ นะคะบางคนอาจจะคิดที่จะไปบวช เรียนก็ได้ นะคะหรือว่าถือศีลแบบนี้เป็นต้นนะคะคือหาทางสงบทางด้านจิตวิญญาณเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณบางคนเรียนรู้ทางโลกจริงๆบางคนเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ส้มมองว่าในเรื่องของงานเนี่ยถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีเรือนสุภะจะให้ผลค่อนข้างแรงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะอุปถัมภ์เราดีมากๆนะคะในส่วนของ สิ่งที่จะต้องดูแลนิดนึงคือเรื่องของอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะ ในช่วงนี้เลยนะคะในช่วงนี้เลยไปจนถึง ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะอะไร ดาวเสาร์นะคะจะมีการย้ายเพราะเวลาดาวเสาร์มีการย้ายมันจะมีการสะเทือนและก่อนที่เขาจะย้ายนะคะออกจากในเรือนปุตตะของคุณเนี่ย ก่อนที่เขาจะย้ายเขามาเจอดาวเป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะ เขาเจอกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของพลังงานในเรื่องของอารมณ์ที่มันมีการปะทะกัน นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟนะคะแล้วพอมาปะทะกันเนี่ยต้องบอกว่า น้ำมันไม่ใช่ด้วยมันไม่ได้ช่วยดับไฟนะต้องบอกแบบนี้เนาะ มันไม่ได้ช่วยดับไฟนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยคือถ้าศุกร์มาเจอกับเสาร์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องอารมณ์ระวังในเรื่องความร้อนฟืนไฟต่างๆและความใจร้อนของตัวเองนี่แหละทำอะไรขอให้ไม่ประมาท นะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำอาจจะมีคนอยากมาปะทะกับเราโน่นนั่นนี่นะคะให้ใจนิ่งไว้และจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนิ่งไว้เนี่ยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องแล้วปัญหามันจะผ่านไปด้วยดีนะคะแม้กระทั่งเรื่องของการขับรถขับราใดๆก็ตามก็ขอให้ขับรถด้วยความมีสติไม่ประมาทนะมันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือเรื่องราวที่มันเป็นในเรื่องของความร้อนแรงอะไรแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ การงานนะคะในเรื่องของไพ่กันก่อน นะคะใบแรกขึ้นไพ่8ถ้วยนะคะและต่อขึ้นด้วยไพ่6ถ้วยเพราะฉะนั้นส้มมองว่าคุณอยากเปลี่ยนงานละอยากเปลี่ยนองค์กรอยากเปลี่ยนงานนะคะเนื่องจากมีคิดถึงงานเก่า นะคะมีเจ้านายเก่ามาชักชวนให้ไปทำงานด้วยคนที่ทำงานฟรีแลนซ์งานออนไลน์นะคะส้มมองว่าในระหว่างที่คุณเบื่อๆนี้จะมีโอกาสเข้ามาจากเจ้านายเก่านี่แหละจากคนที่เคยจ้างคุณเก่าๆนะคะอันนี้ส้มถือว่าดี ส้มถือว่าดีมากๆนะคะเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับจาก อาจจะจากบุคคลเพศหญิง นะบุคคลเพศหญิงแล้วก็งานที่ทำได้ดีใครทำงานฟรีแลนซ์งานออนไลน์งานเทคโนโลยี นะคะงานที่ เกี่ยวข้องกับสื่อการสื่อสารต่างๆเนี่ยส้มมองว่าดี นะคะแต่ถ้าเกิดทำงานประจำคุณอยากจะออกจากงานเนื่องจากว่ามันมีโอกาสเข้ามาแหละจริงๆก็น่าจะรู้สึกว่ามันอิ่มตัวตรงนี้นะจุดเดิมแล้วมี เพื่อนฝูงนะคะหรือเจ้านายเก่ามาชักชวนให้ไปทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า ทำให้รู้สึกอยากออกจากจุดเดิมนะคะขึ้นไพ่5ไม้เท้าแต่ว่า เราก็คิดอะมันก็สับสน มันก็เป็นอารมณ์สับสนนะ ส้มมองแบบนั้นว่าในช่วงกลางๆเดือนคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะควรไปทำดีหรือไม่ควรไปดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองแบบนี้ว่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะดีแต่มันไม่ได้ดีเท่าที่ใจคุณคิดอะ สำหรับคนที่จะ กลับไปทำงานเดิมงานเก่าอะนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะกลับไปทำงานเดิมงานเก่าคนทำงานประจำนะ เพราะว่าสุดท้ายคุณน่าจะชะลอ นะคะ สุดท้ายคุณน่าจะชะลอเลยแหละในเดือนนี้คืออยากมีโอกาสเข้ามาแต่ว่า เรารู้สึกว่าบางอย่าง มัน ในสิ่งที่เจ้านายเก่าหรือว่าเพื่อนเก่าแนะนำมานำเสนอมาในเรื่องของงานนะคะ ที่จะให้เราไปทำอะเรารู้สึกว่า รีบร้อนไม่ได้ นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีความไม่ซื่อสัตย์ นะ จากอีกฝั่งหนึ่งในการที่จะมาบอกในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของงานต่างๆนะคะ ในเรื่องเงินเดือน ในเรื่องสวัสดิการหรืออะไรก็ตาม เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่คุ้ม เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้ม เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาบอกเราแล้วมันไม่ตรงกับความเป็นจริง เรารู้สึกว่า ชะลอไว้ก่อนดีกว่า ถึงแม้ว่าจะเบื่อที่เดิมมากๆแหละ แต่ว่าชะลอไว้ก่อน จับงานที่เดิมไว้ก่อน จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะคะ งานที่ทำได้ดีในช่วงต้นเดือนจะเป็นงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะ งานคาเฟ่ต่างๆนะคะ งานที่เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิงเฟมินีน งานที่เกี่ยวกับ การจัดดอกไม้อะไรที่เป็นเรื่องราวความละเอียดอ่อนของผู้หญิงค่ะนะคะ คุณทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็งานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเป็นเทรนเนอร์ค่ะ สายสุขภาพก็มานะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมทุกอย่าง ซ่อมแซมไฟ ซ่อมแซมทุกอย่างอะ เกี่ยวกับงานซ่อมอะ ดีมากๆ ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะขึ้นไพ่ The Tower นะคะ งานเกี่ยวกับไฟ พลังงานไฟ การซ่อมแซม อันนี้ถือว่าดีเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังอย่างที่บอกไปเลยค่ะว่า มันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับจุดเดิมที่คุณอยู่นะคะ มีความรู้สึก ว่าพอเวลาเราได้รับโอกาส มันมีคนที่เหมือนกับ เอาพูดง่ายๆ อยากจะไฟท์กับเรา อยากจะแข่งขัน หรืออิจฉาเรา แล้วก็มาปะทะกับเราเลย นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไพ่ The Tower 5ไม้เท้ากับ The Tower นะคะ มันอาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้คุณ ใจเย็นๆ ส้มอยากให้คุณใจเย็นๆ แล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่า ส้มมีความรู้สึกว่าพลังไฟของคุณในการที่จะทำอะไรใหม่ๆมันค่อนข้างดีมากๆนะคะ เนื่องจากว่า มันอยากจะออกจากจุดเดิม รู้สึกว่ามันมีพลังงานไฟ มันมีไฟ นะ มันมีไฟ นะคะ ที่จะทำอะไรใหม่ๆ เวลามีคนชักชวนนะคะ เราอยากทำอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้น แต่ว่าตรงเนี้ย เรื่องที่มีคนขัดตาทับเราเนี่ย มันอาจจะมีพลังงานของคนที่มาขัดเรา นะคะหรือว่าอิจฉาเราแล้วพูดอะไรไม่ดีใส่เราตรงนี้มันเป็นบททดสอบนะคะ นะเพราะว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเรารีบร้อนทำรีบร้อนตัดสินใจ ไม่อ่อมเลย นะคะช่วงต้นเดือนใช่ค่ะอ่อมแล้วพอเวลามีคนมาชักชวนพลังงานไฟมันพุ่ง พอเวลามันพุ่งมากเกินไปมันจะมีบทเรียนนะคะเข้ามาเพื่อให้คุณลดทอนนะคะความใจร้อนขึ้นมานิดหนึ่ง นะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะที่เข้ามาลดทอนพลังงานไฟของคุณนะให้คุณใจเย็นลง นะคะมันก็คือในเรื่องของอย่างที่บอกละคนเข้ามาขัดจงขัดใจ เหตุการณ์ที่เข้ามาขัดจงขัดใจมันทำให้ทำงานมันแหมอีกนิดเดียวมันจะประสบความสำเร็จแล้วงานตรงนี้มันจะเสร็จแล้ว นะคะแต่มันก็มีอะไรเข้ามาขัดตรงเนี้ยมันทำให้คุณอารมณ์ขึ้นไหม หรือว่ามีคนมาแบบจุกจิกกวนใจคุณแล้วคุณอารมณ์ขึ้นหรือเปล่า นะคะตรงนี้ส้มบอกเลยว่า ขอให้คุณอย่าไปแบบ เหมือนมีอารมณ์ร่วมกับความร้อนที่เข้ามาปะทะกับคุณไม่งั้น มันไม่โอเคได้นะมันเจ๊งได้อะส้มต้องบอกแบบนี้เลย มันเจ๊งที่ใจก่อน ให้มองเป็นเรื่องราวของบทเรียนที่มาทำให้เราใจเย็นขึ้นเพราะว่ามันก็จะทำให้การตัดสินใจในเรื่องงานใหม่ทำธุรกิจใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยมันทำให้คุณหาข้อมูลได้ใจเย็นได้ดีกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน ส้มบอกเลย นะคะเวลามีคนเข้ามาปะทะนู่นนั่นนี่กับเรานะคะหรือแม้กระทั่งการหยิบของในการทำงานก็ตามนะคะอย่าใจร้อนไม่งั้นของตกแตกเสียหายนะคะหรือเป็นในเรื่องของการขับรถขับราก็ตามนะคะโอกาสมาแล้วมันต้องรีบทำมันต้องรีบ ประสานงานมันต้องรีบขับรถขับราไม่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วนะคะว่าทุกอย่างพอเวลามีโอกาสเข้ามายังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ หาข้อมูลและทำทุกอย่างให้เป็นสเต็ปปกติดีที่สุด นะคะ เวลามีใครเข้ามาจะปะทะอะไรกับเราขอให้ใจเย็นๆเข้าไว้ นิ่งได้ดีที่สุดนะคะมันทำให้คุณใจหดไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณไปพุ่ง ตามสิ่งที่เข้ามาปะทะกับคุณนะเพราะว่าขึ้นไพ่5ดาบหัวกลับนะคะให้คุณระมัดระวังในเรื่องงานคือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนกันนี่แหละนะคะที่จะค่อนข้างมาแบบ ไม่ชอบใจ อิจฉาไม่ชอบใจซึ่งจริงๆตรงนี้อย่างที่บอกว่าถ้าคุณผ่านบทเรียนตรงนี้และนิ่งไปได้มันจะดีมากๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยถ้าเกิดคุณลงอารมณ์ไปแล้วอะอารมณ์มันล้นนะอารมณ์มันแบบมันไปแล้วอะมันพังแล้วอะคุณจะรู้สึกว่าความสำเร็จมันยิ่งอยู่ไกลถ้าเกิดว่าคุณนิ่งได้ความสำเร็จมันจะยังอยู่นะอีกแค่ก้าวเดียวจะสำเร็จถ้าคุณนิ่งได้นะ คุณก็สามารถเดินไปได้แบบ เรียบๆเนียนๆนะเข้าใจใช่ปะยังเดินต่อไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเผลอใจร้อนนะคะมันจะทำให้ความสำเร็จมันยิ่งรู้สึกว่ามันจะต้องมาบริหารในเรื่องของสภาพจิตใจทั้งคุณและอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วมันจะทำให้ความสำเร็จมันช้าลงอ่ะส้มบอกแบบนี้นะคะ Ace of Pentacles แต่ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าใครระงับอารมณ์ไม่ได้จริงๆมันก็จะทำให้คุณหดไประยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆคุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้นบางทีเนี่ยการที่ส้มเตือนเนี่ย ชาวตุลก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ฟังหรอก ชาวตุลบางคนนะอาจจะรู้สึกว่าขอให้เจอด้วยตัวเองดีกว่าคุณก็จะได้เจอ นะคะส้มบอกเลยมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเจอกับตัวละ ว่าความใจร้อนมันไม่ดีนะในช่วงปลายเดือนคุณก็จะใจเย็น ในทุกๆเรื่องเลย นะคะพอใจเย็นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะประมาณนี้ส่วนใหญ่เล่นกับเรื่องสภาวะจิตใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าส้มมองว่าในเรื่องของการงานอะ มันมีแต่โอกาสดีๆนะเพียงแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆคุณอาจจะต้องหาข้อมูลให้ดีนะคะในเรื่องของเงินนะคะ เงินเนี่ยส้มมองว่าเสียเงินกับเรื่องของอาหารการกินเพื่อนฝูงเก่าๆกลับมานู่นนั่นนี่นะแล้วก็คนในครอบครัวเป็นในเรื่องของภาระคนในครอบครัวที่มันเลี่ยงไม่ได้มันก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าไหวไหมไหวอยู่แล้ว นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินเยอะมากๆเลยนะคะในช่วงกลางเดือนด้วยนะคะ จากเรื่องของอะไรบ้างการซ่อมแซม ในเรื่องของรถต่างๆเรื่องบ้านเรื่องน้ำไฟ นะคะอุปกรณ์เสียหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้คุณใจเย็นๆนะคะบางทีเราไปหยิบจับอะไรอย่างนี้เนาะถ้าใจร้อนมันก็ไม่ดี นะคะ มีเกณฑ์ที่เสียเงินเป็นจำนวนมากกับความใจร้อนแบบอยากได้ของสิ่งนี้ อาจจะเป็นของใหญ่มากๆนะคะแต่มันเหมือนกับว่าไม่ได้คิดก่อนแล้วไปซื้อ คราวนี้รู้สึกว่าเหมือนโดนหลอกเหมือนโดนโกงเลยนะ ให้ดูแลตรงนี้ให้ดีนะคะให้ อยู่ห่างจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนกัน เป็นเพศชายร่างเล็กๆผอมๆนะคะอันนี้ ให้อยู่ห่างๆดีที่สุดนะคะอย่าเพิ่งไปเชื่อใจมากเนาะเพราะว่ามีเกณฑ์การโดนหลอกโดนโกงนะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรก็ตามที่ไม่มั่นใจเนาะนะคะแต่ว่าจะบอกเลยว่าหลังจากที่คุณโดนไปคุณจะใจเย็นมากขึ้นและเก็บเงินดี นะคะบางทีก็ต้องเจอด้วยตัวเองเก็บเงินดีเลยคราวนี้จะทำอะไรนี่คิดก่อนหลายทบเลย เพราะฉะนั้นส้มก็ไม่อยากให้คุณเจอ ส้มทำนายคลิปมาเพื่อให้คุณได้ป้องกันก่อน นะคะ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวตุลนะคะ ระวังพวกเบาหวานนะ เบาหวานระบบน้ำในร่างกายนะคะ ดูแลในเรื่องหัวใจหรือกล้ามเนื้อไปเช็คดูดีๆว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนาะ แต่ถ้าเป็นอยู่แล้วจะดีขึ้นนะคะนะ เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องหัวใจแต่มันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดมากไปก่อนไปเช็คดีกว่านะคะ Judgment ค่ะ การทำฟันมีเกณฑ์ไปทำฟันนะคะ หรือ หูตาคอจมูกปากตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยอาจจะมีในเรื่องหอบหืด ไอจามอะไรแบบนี้ก็ได้ ไซนงไซนัสแบบนี้นะคะ โชคลาภมีนะ โชคลาภมีนะคะ มาจากชาววันพฤหัสบดีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มาจากเลขที่บ้านเก่าหรือเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติเก็บอยู่เยอะๆนะคะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ทะเบียนรถของผู้หญิงนะ ที่มีความร่ำรวยที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคได้ 254 244 นะคะ 244 นะชาวตุล 244 นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ ออราเคิลนางฟ้าค่ะ มีอะไรจะบอก ชาวตุลในเรื่องของแผนที่ชีวิตนะคะ พลังงานในเรื่องของ พลังงานดีๆนะคะ มีอะไรแนะนำ ชาวตุลนะคะ ในเรื่องของงานเงินบ้างเนาะนะคะ Your calling บางทีเราอาจจะอย่างที่บอกเลยมันเหมือนกลับไปดูอะไรเก่าๆ มันเหมือนย้อนกลับไปค้นหาข้อมูลว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรได้ดี นะคะ ให้หา กลับไปทำสิ่งที่รักหรือสิ่งที่ใจเรียกร้อง สิ่งที่เรามีความสามารถพิเศษในเรื่องที่ดีๆ อาจจะต้องลองกลับไปคิดทบทวน อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะทำอะไรเสริม ลองกลับไปคิดดูดีๆว่า คุณมีความสามารถอะไรที่เคยทำแล้วมันดี เคยทำแล้วมันได้รายได้ดี นำกลับมาทำได้นะคะ Self-fulfilling prophecy ค่ะ อนาคตอยู่ในมือคุณ ไม่ได้อยู่ในมือไพ่ ไม่ได้อยู่ในมือของดวงดาว เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ก่อน คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะคะ ชะตาชีวิตทุกอย่างคุณสามารถปั้นมันเองได้ ปั้นมันเองได้กับมือคุณเลยนะคะ อนาคตอยู่ในลูกแก้วมองให้ชัด นะคะ แล้วคุณก็เดินตามทางไป นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีคุณก็อย่าวอกแวกไปทำเท่านั้นเอง มันก็จะได้ดั่งใจคุณเลย นะคะ ประมาณนี้เลย ส้มมองว่าเวลามีใครเตือนอะไรคุณแบบให้เอ๊ะนิดนึงอ่ะ คุณก็อาจจะต้องฟังบ้างนะคะ Power of Angels โดยเฉพาะ บุคคลเพศหญิงค่ะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนฝูงที่เขาเคยหวังดีกับคุณมาตลอดอะนะคะ เป็นพลังงานนางฟ้าพลังงานเทวดาจริงๆ เป็นคนจริงๆนี่แหละ ที่ปกป้องคุ้มครองคุณ นะคะ คอย support คุณเขาอยากเห็นชีวิตคุณได้ดี เขาอาจจะเห็นคุณเหนื่อยมานาน เขาอาจจะอยากเห็นคุณมีชีวิตที่ดีนะคะ แค่ได้เห็นคุณมีชีวิตที่ดี เขาก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้คุณรับฟังบุคคลพวกนี้ อย่าไปรับฟังบุคคลที่แบบเอาเปรียบคุณอะ อย่าไปฟังคำหวานเกินไป นะคะ จากคนที่เอาเปรียบคุณในเรื่องของงานในเรื่องของเงินการใช้ชีวิตอะคุณอาจจะต้องฟังนะคะคำพูดที่จริงใจจากคนที่รักคุณจริงๆนะคะ มีอะไรปรึกษาพวกเขาได้เลย เขาจะส่งเสริมคุณนะคะ ให้คุณไปสู่ ความสำเร็จที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็เดินสายแซบก็ไป ใครไม่เชื่อก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแต่ยอดกูปังทุกลาย